ฮัลโหล ฉันนั่งกินหมูสองชั้นอยู่ตรงข้ามร้านนี้ ฉันก็เลยเดินเข้ามา มาดูซะหน่อยว่าเขามีแว่นตาอะไรบ้าง โอ้โห โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลย ชอบแว่นแบบไหนก็เดินดู เดินเลือกไปเลยสิจ๊ะ เดินเลือกกรอบไปเพลินๆ เยอะมาก จนคุณพี่เขาแนะนำว่าแบบเราควรใส่แว่นตาแบบไหนดี คุณพี่เขาน่ารักนะ เขาบอกว่าเรามีแก้มยุยๆ แบบนี้ ใส่แว่นตาแบบนี้ แบบไหนแบบใดถึงจะเหมาะกับเรา อ๋อ ที่ร้านเขาอะมีวัดสายตาให้ฟรีด้วยนะ ใครผ่านมาทางนี้ แวะเข้ามาได้ที่โครงการ Prim Park ที่หายยาทิพเนตรอะจ้ะ หาทางมาร้านง่ายนิดเดียว อยู่ติดธนาคารออมสินทิพเนตรเนี่ย ตรงข้ามหมูสองชั้น โอ๊ย กินหมูสองชั้นเสร็จก็เดินมาตัดได้นะ หรือว่ามาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสายตาของเราได้ ที่นี่มีหมอด้วยนะจ๊ะเธอ เขาเรียกว่านักทัศมาตร ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงทางสายตาเลยแหละ อ๋อ ลืมบอกไปว่าที่ร้านปิดทุกวันอังคารนะจ๊ะ สนใจติดต่อสอบถาม ให้เข้าไปที่เฟซ cnxoptic by Optician แว่นตาเชียงใหม่ได้เลย แล้วก็จะเจอโปรดีๆ จากทางร้านจ้า มีปัญหาค่าสายตา อยากปรึกษาชนิดเลนส์ ทักแชทแอดมินมาได้เลยนะ 24 ชั่วโมงรอตอบอยู่ แอดมินบอกว่าถ้าฉันไม่หลับเสียก่อนนะก็ไหวอยู่ ไหวอยู่ cnxoptic แว่นตาเชียงใหม่พร้อมให้บริการอยู่นะคะ ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย ต้องมานะ นึกถึงแว่นตาให้นึกถึงร้าน cnxoptic แว่นตาเชียงใหม่ ของแท้